ไหนมาดูดิเหลือเก็บยังไง
เดี๋ยวพวกไม่ได้เก็บ
ไอ้
อันนู้นเขาจะเก็บ
อันเนี้ยพี่เก็บ อันนั้นแบ่งได้
เหลือเก็บ
อันเนี้ยตั้งใจไม่รู้สิมองไม่เป็นละพี่ไม่ชอบมองพี่ชอบมองด้วยตาเปล่ามากกว่า
นี่ชุดที่ได้สาม
ชุดแม่ครัวนี่หว่า
สามชุดละสามองค์วะใช่ไหมเออเขาเรียกชุดแม่ครัวใช่ไหม
พอมันมองแล้ว
ชุดแม่ครัว ชุดแจกแม่ครัว
ก็เหลือผ้าปิดตาแต่ละคายก็ได้ไปสองชุดก็ของแฟนด้วยแล้วกันเราก็เก็บไปชุดไว้ให้ลูก
เก็บหมดเลยไม่ยอมปล่อยเลย
แม่ครัวคนดี วันนี้กินแกงอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชุดแม่ครัว
เดี๋ยวแม่ครัว
อย่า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 เออ
เมื่อวานขนาดว่าช่างอะไรยังได้เท่าไหร่นะหลวงตาคายไป
เอาขายให้ช่างตามองค์ไปเท่าไหร่
เอ้ยหลวงพ่อเดิมไปเก้าพันห้า เขาบอกตาองค์บอกหมื่นนึงเขาบอกขอเก้าพันห้าได้ไหมให้เขาไปเลย
โอ้โห
บอกแหมใจดีนะตาองค์
แค่ราคา
มันกูไม่ให้มันเห็นไง
ฮะ ยังบอกเลยพี่อย่าไปจับ
มัน จับ
เท่าไหร่ครับ
ไม่
อันนี้ไม่ไม่มี
หนูไม่คุยราคาไม่ได้จะปล่อย
ฮะ หมื่นหนึ่ง
ไม่คนก็ไม่ปล่อย
อ้าว
ไม่
ด้านนู้นน่ะ
อ่ะอันเนี้ยไม่รู้สิเขาให้เท่าไหร่อันเนี้ยแล้วพอ
อันเนี้ยผมเอาเลยเนี่ยพี่ช่วยเราหกกันหน้าไปเลยจบเลย
ไม่รู้ อันนี้แบ่งได้
ไม่ผมซื้อผิวนี้
อยู่นี่ไหม
ทำไมมันเป็นไงอ่ะ
พระผมเล่นผิวนี้ ผมไม่เล่นผิวนู้น
เราไม่ได้แบบนี้ใช่ไหม
ยังไม่เล่นยังไม่เล่น
ร้านธรรมดา
ยังไม่เล่น ผิวนู้นผมยังไม่เล่น
เพจนี้ได้เท่าไหร่พี่
เหรออันนี้คืออะไร
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
ครับซื้อเลย
อ๋อก็ใช่ไงต้องบอกต้องออกมาไม่เอาไม่ให้
จ่ายเลย
ไม่เอา เก็บก่อน
เอา
ไหนอะดู
ซื้อดิเอา
เอาดิไหนอะ
ไม่เอายังยังไม่เอา
มาหมื่นหนึ่ง
ไหนรุ่นไหน
ใจ
บ้านกูเยอะปล่อยเถอะ
ไม่
ก่อนนะ
เออน่ะเขาบอกบ้านเยอะ
เอา
พี่เหมาหมดไหมอ่ะพี่แปดลงอ่ะ
เอาหมดครับเอาผิวนี้นะ
เอาหมด
บอกมึงนะมึงไม่เอานะ
ผิวผิวนี้เอาหมดเลย
มึงกลับบ้านเลยปะ
ไปไม่ไม่ต้องไม่ต้องกลับก็ได้ผมขับรถตามก็ได้ไป
ไม่เอา
เอาหมดเลย
ให้เก็บไว้จริงๆก็อยาก
ให้เขาไปเถอะ
เอามามีเยอะแยะ
ไอ้นี่
ไอ้นี่ก็
ไปเอาที่บ้านอันนี้ให้หนูก่อน
ให้เขาไปเถอะ
ให้หนูจีบก่อน
เราจะเอาผิวนี้
อ่ะหมื่นหนึ่ง
ทำไมจะต้องเอาผิดอย่างเงี้ย เพราะอะไรเนี่ย
ผมชอบ
เอาเขา
ถามเซียนอีกแล้ว
ชอบ
ชอบ
ต้องถามเซียนอีกแล้ว
ชอบเป็นการส่วนตัวครับ
ชอบเป็นการส่วนตัว
เปิดไปเลยแล้วก็ไปที่บ้าน เก็บที่บ้าน
จะขายหรือไม่ขายก็เรื่องของ
ตื้อ
ใช่
พี่แล้วทีนี้มันประเด็นอยู่
เลย
ได้ตื้อนะครับ
ตรงนั้น
ได้ตื้อได้เดิน
นับเลยนับเลย
นับแล้วนับแล้วพี่เข้าใจดีอยู่
ก็แล้วแต่พี่
เออแล้วนี่ไงผู้ชายบอกว่า
นี่ไงนี่ไง
เจ็บไหนขอยืมดูกล้องเลย
ไม่ให้ขึ้นรถไม่ให้ขึ้นรถ
ขอยืมดูกล้อง
ทำไมอะมีอะไร
เลือกเก็บด้วยนะ
พี่จะทำกล้องมารุ่นนะหกพัน
เออ
แล้วก็บอ
กว่านะ
กล้องแพงกว่าพระอีก
กดูไม่เป็นดู
อ่าก็เอากล้องแล้วมาเปลี่ยน
เออนะ
เอากล้องแล้วมาเปลี่ยนเขากี่เท่า
จอยมึงเชื่อยังอ่ะเมื่อวานกูใส่พระผิดองค์อ่ะมันยอมขาดทุน
ก็บอกไม่ต้องจับมา
เมื่อวานหนูปล่อยขาดทุนไปองค์นึงบอกว่าไม่รู้
มันบอกว่าถ้าไม่ปล่อยพระองค์นี้ได้ห้ามเข้าบ้านอ่ะต้องยอมขาดทุนอ่ะอ่ะ
เราไม่ชอบเราบอกว่าถ้า
ก็ช่าง
คือในความรู้สึก
ถ้าผิวเนี้ยตำหนิ
ช่าง
ความรู้สึก
ผมก็เอา
เขาบอกเหมือนนึงใช่ไหมช่าง
ว่าโงเฮงไม่ดีเราก็ไม่เอาไว้หรือว่า
ปล่อยน้องเดิน
ติดกล้อง
หลวงพ่ออยากอยู่เราก็คือเราจะเลือกว่าเนี่ยอย่างเงี้ยเราว่า
เก้าพันห้า เอาเถอะ
ผมไม่สนใจหน้าตายังไงไม่รู้
ตอนแรกก็จะไปนครสวรรค์จะไปเช็คเปอร์เซ็นต์ทองว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์เพราะว่าองค์ที่หลุดไปมันมีเปอร์เซ็นต์ทองเรารู้แล้วว่าสองเปอร์เซ็นต์เราก็เลยว่าอันเนี้ยว่าจะไปเช็ค
ถ้าผิวนี้ผมเอาหมด มันทุกองค์ มันมีทุกองค์
ที่บ้านมีตั้งแปดองค์ พี่ผู้ชายบอกเอ้ย
เขาหลอกใครจะมีถึงแปดองค์
ขับรถตามไปได้ไหม
ขอบคุณมากครับจ้าน
ไม่
ขับขับรถตามไปด้วยได้ไหม
แปดองค์ก็แปดหมื่นแล้วตอนเนี้ย
เอาเร็ว
ไม่เอา
เอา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 เลย
เร็ว ให้หนูแบ่งแบ่งให้หนูองค์นึง
เมีย
เมียแกไม่เหมือนแกเนาะ
เออ
แกนี่สามพันห้าสองพันห้าไปเลย
กูบอกมึงแล้วเมื่อวานเนี่ยพระ
เออ
ขึ้นให้ก็ไม่เอา
ผิดมือเฉยๆพระผิดองค์อะมันยังไม่
เอาเอา
เร็วขอ
พระ
มาดูก่อน
เออ
เอ๊ะ
มาดูอีกรอบ
เอา
ให้ดูไม่ได้
ถือตังค์ไว้ ถือตังค์ไว้ ถือตังค์ไว้ก่อน
ไม่เอา
ไม่เอา
ถือไว้ก่อนเอา
ด้วยนะ
ไม่เอา
เอ๊ะทำไมแกไม่เหมือนแกเลยเนี่ย
เอ๊ะ
ก็กูโมโหพระดินปลอมกูนี่แหละ
เอาพระอะไรมาก็เอามา
เออเขาว่ากูดินปลอมไม่ใช่ดินบ้านเรานี่แหละโมโห
ไง
เออ บอกกันได้ดีนะ
จับพระ
หมื่นหนึ่ง
จับพระบอกไม่ใช่ดินบ้านเราเนี่ยโมโห
เนื้ออะไรอ่ะเอ้ยโทษนะเนี่ยเอา
เนื้อเนื้อเหมือนกันหมดครับ
จริง
นี่ขนาดว่า
ไหนนี่คอมีอีกเหรอ
พี่มีพระปิดตาไม่ใช่พระปิดตาพี่
มันไม่ใช่ปิดตาอย่าง
อ๋อ
อย่างเงี้ย
นี้
กุกุไอเนี่ย
เนื้ออย่างนี้ไหมหมายถึงมันคือเนื้ออะไร
อืม คนละเรื่องกัน
อืม แต่ว่าเอ้ยบอกเออวันนั้นไปท่าพระจันทร์เนาะที่อยู่ที่อยู่พระนครป่ะเวลาไปซื้อสร้อยซื้ออะไรเงี้ยไปเดินเดินเดินเขาขอซื้อแต่เราก็ไม่รู้
อันนี้ออกจากกุไง
โอเค ขอบคุณครับ
เอ้ย
แบ่งให้เนาะ
ยัง
ให้หนูเหอะ
โอเคขอบคุณครับลูกทิ้งนะ
เท่าไหร่ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
ปลาไก่น้ำมันนะโอ้ย
ก็เจอหน้าตั้งแต่วันแรกก็จำกันไม่ได้ไงล่ะ
จำได
ก็นั่นแหละก็เนี่ยวิ่งไปอย่างประตูก่อนเนี่ย
้ หนูอะจำได้วิ่งมาจากปทุม
ที่ถือ
นี่วิ่งมาจากปทุมไหม
แล้วแล้วอยู่ไหนอะทำไมต้อง
อยู่ปทุมแต่บ้านนะอยู่
เช้าเช้าต้องส่งลูกนะ
ลูกเรียนปทุม
ช่วงนั้นช่วงนั้นที่มาอยู่นี้ได้เพราะว่าโรงเรียนปิดเทอมอยู่บ้านแม่อยู่หนองบัว
ปิดเทอม
อ๋ออยู่หนองบัว
ใช่แต่ตอนเนี้ยคือต้องไปส่งลูกที่โรงเรียนเช้าไปส่งแล้วก็วิ่งมา
ไม่ได้มาทุกวันนะ
แบ่งหน่อยแบ่งหน่อยมีต้องเยอะแยะจะไว้ทำไมนักหนา
อ่า ให้สองพันเอา ไม่เอาให้ให้สองพันไม่ให้
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้
ใจอะใจอะใจใจเพราะไม่งั้นเราก็ไม่ให้ไม่รู้กันแล้วแต่
ตรงนี้เยอะเลยนะเนี่ย
เราก็เก็บได้เราไม่ได้
ต่อคำไม่ได้เลย
ตายแล้ว
ไม่
ต่อคำเออแหมนี่ขนาดรู้จักกันนะเนี่ย
ไม่ ไม่อ่ะ ยอมยอมนะว่ายอมแล้วนะยอมให้แล้วบอกสองพันแล้ว ถ้าเกิดไม่ยอมคือเก็บไม่ไม่ไม่คุย
ต่อคำเดียว ต่อคำเดียว หมื่นหนึ่งมา
ไม่คุย
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
เก็บ
เร็วให้หนูเถอะ
หนึ่งหมื่นหนึ่ง
ไม่คุย
เขาจะเก็บเขาจะเก็บจริงๆเขาไม่ได้สนใจอะผมบอก
เขาจะเก็บ เขาโมโหเมื่อวาน
เอ๊ะรู้จักเก็บพระด้วยนะเนี่ย
เอ๊ะจะซื้อ
ดูความเป็นแล้วรู้จัก
จะซื้อโหดขึ้นขึ้นทุกวันทุกวัน
กูโมโหตรงนี้ไม่ได้โมโหว่าเก็บโมโหทำไงอ่าไม่
ไปเอาเมียมาเลย
น่าเก็บหรือไม่น่าเก็บเราก็รู้อยู่
ได้แล้ว แล้วมันให้กูถือแล้วมันไม่ให้กูถือต่อ
ลูกชายพี่มีสามคน
มันหลอกถาม
พี่ยังได้ไม่แบบ
หนูก็ลูกชายสามคนยังไม่มีสักองค์เลย
ใจใจว่าคือแบบอยากให้ครบด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่รู้ว่าเออ
โอ้มีงี้ด้วย ตายเลยตายตาย
บอกลุงชายบอกสามพันลุงชายยังไม่เอาเลย
ตอนแรกว่าจะไปนครสวรรค์ไม่ได้ไปนครสวรรค์
ตายเลยตายเลยตาย
ถ้าสิบสองต้อง
เฮ้ยใจคอไม่ดีเก็บ
สิบสองคือสวยมากเลยนะป๊า
ฮะ
ตายเลยอะ
เฮีย
มึงดูเดี๋ยวพี่กูถือมาทุกวันทุก
เฮียเก็บก่อนก็ได้นะ
เพราะเมีย
วันนะพี่
ไม่เป็นไร
จับปุ๊บมึงพูดเล่น
เริ่มเริ่ม แล้วของกูจะไม่มีหรือ
ขยายรูปภาพ
มึงพูดเล่น
เออ
ขยาย
ก็บ่แบ่ง
ขยายให้เห็นตัวพระ
ขยายอะไรอ่ะ
สวย
อ๋อขยายซูม
แย่แล้วเล่น
เฮ้ยโค
อะไร
ให้ก็ดู
ดูน้องเด้อ
เก็บไปสององค์
ไม่ได้อะมันไปแย่ๆเลย
เฮ้ยองค์นี้เขา
นะครับ แบบนี้หมื่นสองปิดครับ
ฮะ
ขอบคุณครับแล้ว
ใจไม่ดี
โอเคครับ
ใจไม่ดี
คนดูไม่เป็นแต่ขายพระเป็นนี่ดิ
ขนาดไอ้ คนช่างกองยังบอก
ดู ดูไม่เป็นแต่ขายพระเป็นนะพี่
พี่เชื่อไหมว่าผมถือพระก็มาผิดองค์อะเขาไม่ให้ผมเข้าบ้านอะขายขาดทุนหกพันอะ
ก็เมียตามเนี่ย
เอากล้อง
ว่าแล้วเมียทำไมตามมา
ผมขายแค่สามพันห้าเพื่อจะเข้าบ้านมาบอกสามพันห้าผมก็ขายทั้งทั้งที่พระหกพัน
เอากล้องนี่มา กล้อง พี่รู้
ความสะใจอะ
มีไหม
ก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
กล้องที่อยู่ที่ผมไม่ได้ถือมา
หมื่นสองมีอีกไหม
ไม่
ไม่ไม่ไม่มีแล้วครับ
ว่าแล้วทำไมเมียถึงตามมา ไปเอาพระเขาหาดีกว่า
อะไรเอาอะไรโอ้ไม่มีไม่ได้ถือมากล้องเธออยู่ในกระเป๋าเป็นไง
กล้องมานี่ ปกติพี่ส่องแต่เพชรพี่ไม่ได้
มีกล้อง
แล้วแก
ส่องพระ
ทุกคน
จะจับอะไรมาก็ไม่รู้
สิบสองครับ
จริงนะ
จริงครับ
แล้วกูจะถือมาทำไมว่า
เอ๊ะ
โตแล้วพูดเล่นได้หรือ
โตแล้วเนาะ
พูดเล่นได้หรือ
ลูกโตแล้วเนาะ
กลับบ้านเถอะพอละจบวันเนี้ย
บายแล้ว
สบายเลยอ่ะหมื่นสองสบายสบาย
อ่ะ ผู้ใหญ่เร็วผู้ใหญ่เร็ว
ไหนขอดูหัวผู้ใหญ่
มีไหม
แล้วดูดิดูมือวางไว้ดิ
หน่อยเราเปิดกูเปิดกูอีก
ไปขอบคุณมากครับพี่
ค่ะขอบคุณนะคะถ้าแบ่งแบ่ง
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมครับ
หลอกเรา
ไม่หลอก
ไม่ใช่แฟนหลอกมานี่
มันชอบชอบเป็นการส่วนตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้มันโมโห
แฟนหลอกพี่มานี่
ชอบชอบ
ตรงนี้เขามาการันว่าไม่ใช่ของเรานี่แหละพี่เลยถึงโมโหถึงมา
ปกติพี่อ่ะ ไอ้นี่เหลือ
นี่นี่ครับแต่ว่ายังไม่ปล่อย
เพื่อนขนาดเพื่อนจองของแม่ครัวไว้
นั่นนั่นมาดูที่แม่ครัวมีมามาแม่ครัวมี
นี่ไม่
อันนี้พระไม่ใช่
อีกแล้ว
อันนี้เขาพระปิดตาแต่เขาจองไว้นะ
อันนี้เขาจองมาราคามันมันราคามันไม่
เดี๋ยวขอดูปิตาหน่อย
แต่ว่าเราก็ว่าเออมันอยู่ในกรุเราก็ยังไม่
นะมันไม่ค่อยผ่านก็เลยเก็บเก็บแยกไว้
ขอดูปิตาหน่อย
เก็บไว้ ตัง
ชุดแม่ครัว
อืมเพื่อนแม่แม่ก่อนหมด
แต่มันก็อุแล้วก็รับมี
ไอ้ยชุดแม่ครัวอะไรราคาดีวะ
จากมือเจ้าอาวาส เป็นชุดแม่ครัว
ไอ้ คนทำ
ที่ก็เก็บไว้
เก้าพันห้านะ
แบบเพื่อนเพื่อนสั่งไว้
คุณชา
ขอขอ
ไปบอกพี่ผมเลยนะ
ร้อยครับ
เนาะ
ผมไม่ต้องมาแห่
ร้อยครับ
ร้อยสิไม่ร้อยได้ไงก็อยู่กับมือเราอะเราไม่ให้ใครอะ
ผมปล่อยเลยปล่อย
ร้อย
อืม สภาพเดียวของมันนะ
ขายเท่าไหร่พี่ตา
ไม่
เอ๊ะ ชาวบ้านโคตรโคตรแน่นเลยพี่
เพื่อนจองไว้แล้วมีแค่
เขาเก็บทุกองค์เลยครับเขาเก็บแน่นหมดเลย
ขีดดินติดเต็มเลยดิ
ถ้าเกิดว่า
เนี่ยพอคงพ่อค้าร้อยมาเลย
เขาดูภาพไม่เป็น
แล้วถ้าเกิดแล้วอีกอัน
เท่าไหร่
เขาดูภาพไม่เป็น
องค์ดำพี่มีสามชุด พี่มีสามชุดแล้วแบบ อันนี้ก็คือมันเอาเดิมๆไงแต่อีกชุดนั้นพี่พี่ล้างพี่อยากดูเนื้อดำ
และ พี่ฟังคำพูดผมนะ
ราคา
พี่เก็บ
พระแท้ล้างยังไงก็แท้
ใช่ครับ
ใช่
ครับพี่ดู
ที่บ้านไว้ดำปื้อเลย
ถูกต้องฮะ
อ่ะเนี่ยล้างใช้แปรงขัดพร้อม
มัน
อ่ะ
มันมีทุกความศรัทธาพี่แต่
อันนี้เหรอ
เนี่ย
บางคนมันมองว่าเราอะ
พี่จำหน้าพระไว้เลยนะ
โมโหตรงเนี้ย
พระแท้ยังไงก็แท้
น่าจะพระเลย
อ่า
อ่ะพี่ดูมีดินไหม
พอคนอย่างกูจับพัดได้ปะล่ะจับไปแล้ว
เออ
ดินเดินไม่เหลือแล้วล้าง
มันดูไง
อุ้ย
ผู้
ก็ไม่ดี
เหมือน
กันขัดอย่างดี
เหมือนมีหัวใจด้วยเนาะถึงว่าดีทำไมชอบ
เนี่ยพระแท้ยังไงก็แท้จำไว้
คนที่มีความรู้ยิ่งไปใหญ่นะก็แบบเนี้ย
เวรกรรม
เนาะ
ถูกไหม
แล้วที่เหลือก็ต้องตั้งหลักแล้วที่ผมผมก็ตาย
พี่ยังชอบตรงนั้นนะ แล้วแต่ความชอบ
ไม่ไม่ถามว่าสวยไหม
เอาเนื้อเดิมเนื้อเดิมเรารู้
ก็อยู่ในระดับที่เจ็ดสิบเปอร์เซ็น
เห็นไหม เมื่อวาน
ใช่
ไม่ไม่ไม่ได้สวยเวอร์ แต่แท้
เก็บว่ะ
ใช่
มันเก็บมันไม่พอใจ.